กบอันนั้น
เป็นอีหยัง
กบอันให้ไงมันเป็นกบให้เนาะอันกบผู้
ค่ะ
ตั้งแต่เกิดขึ้นมาเลยเห็นพ่อแม่ถึงสามตัว ป้าอยู่ก็เลยเฮ็ดหามันก็เลยทำอยู่ยายอันนั้นก็เลยมาเอาปืนเนี่ยเป็นเรื่อง
อืม อ๋อ ค่ะ
ข้าขึ้น
โอ
โอ้
บัด้ที่ดีใจอยู่ก็มาลางงัวอยู่นี่
ค่ะ
ครับ
ทุ่มหนึ่งออกมาเอา
อ๋อ เห็นบ่
บ่เห็นได้ก็ตายใหม่ๆเนาะตายมือน่ะ
โอ้
เป็นมาอย่างก็ครับ
มาโปกมาปังแล้วเด้อ
มาเอาปืน
เอาฟืน
ดัง
มาเอาปืนคุณหมอดูบอกว่าเจ้าจะออกจากบ้านเด้อ
โชคของลาภ
บัดที่นี่เพิ่นขอมันนอกบ้านว่า
ปันสิมีโชคมีลาภให้น้องเป็นโชค
ให้ไง ตายค่ะ ตายอยู่หั่นน่ะ งัวก็เต็มเนาะตั้งเต็มอยู่นี่บ่มีใครกล้าออกมาข้างนี้น้ำหนา ยายแดงยายติวอีสม ออกมาเอา
ปีแล้วครับผม
เอามา
มาขอจบขอหลับน้ำปลาเนาะ
โปกขอลาภนำตะโกนตะตีนี่ล่ะ
ครับไปดู
ค่ะ เด็กอิหยังมันเป็นเกิดอยู่
นะเห็นแล้วครับเห็นแล้ว
เลข7
เลขเห็นอยู่ไสล่ะบัดนี้
ต้องเดียวเห็นแล้ว
บ่ได้เอาไฟมานำเนาะ
ที่ตายอยู่มาออกมาเนาะ
จุดอันนี้เนาะ ไฟแช็กอันนี้เท่าไหร่ดิ ไฟโทรศัพท์
โง่แป้งเอายังมาท่าที่กล้อง
ส่อง
บ่ได้มาแล้วเพิ่นก็ได้เห็นเพิ่นก็ให้มองเห็นแล้วล่ะ
เจ้าเห็นแล้วบอกคุณอาเดี๋ยวนี้
มันก็สิเห็นตัว
มาเบิ่งเอาตัวผู้ใดอยากมีโชคมีลาภ
ขยายให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน
มันก็สิ
เดี๋ยวเบิ่งธูปเพิ่นสิตรงก็อยู่วัดบ่อยู่วัดก็บ้านเลขที่วัดก็123ไปจุดธูปอ้าวน้ำแดงสิหกแล้ว
เห็น
แม่เพิ่นกินแล้วตัวนั้น เอ็นไปทางคุณก็ได้
เดี๋ยวจุดกัน อยู่วัดก็123เลขบ้านเลขที่วัดก็123มาตรงกัน
ค่ะ อันนี้โรงเรียนเนาะนี่เนาะ
โรงเรียนนี่แหละ
เนี่ย
บ้านหนองไผ่
คนใหญ่น่ะก็มาเป็น เป็นของโลกนั่นเป็น สีเนาะ เป็นก็มา มีติดกับหอยก็มา ลากไปลากมาไป เอ้าบ่ย่านหรอวะ
บอก ไม่เปล่า
โอ้ เกิดขึ้นมาก็เห็นแล้วมันสามตัว
เดี๋ยวสิให้เล่ามาอยู่พี่น้องเดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้ท่านผู้ชมส่องซะก่อน
เบิ่งนะ
มาส่องให้กันเลย
ให้เพิ่นส่องซะก่อนแต่ว่าสิถามคุณอาอยู่แม่เอาใส่หาละค่ะคุณอา
ถ้าสั่งเสียบใส่หนีเนาะมันจะเห็น
เอ็นจักหน่อยบ่ต้องเอาให้เอ็นไปจักหน่อยเวลาถ่ายรูปจังเห็นเนาะ
หนึ่งตัวอีก
ค่ะ
โอ้เบียเบิ่ง นะฮะ
ถูกเอ็นขวดไปเนี่ยเพิ่นเอ็นมาหาเจ้า เจ้าซ่องเห็นตัวใดก่อนคุณอา อยู่ในอันนั่นต้นเพิ่นนะ
เห็นเด็กเจ็ด
เลข7ตัวบักไงเนาะ
ครูมันนะครับ เห็นตัวเดียวบ่ครับ
หาครูคน
เห็นเลข 7คือกันค่ะ758อันตัวอันแดงๆนะบ่เดี๋ยวนี้ บอกคุณอา
เจ็ดเด็กเจ็ด สี่ มันเลขห้าก็ลงมาเลขแปดมันถึงอยู่มาใส่ของทาง
ค่ะ
เดียวเห็นแต่หา
หนึ่งหาเนี่ยเป็นแต่เด็กค่ะ
โอ้ยายยายก็เห็นห้าบ่
หากันนี่
ได้ก็ตามตัวเด้อ
เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชม
เจ็ดหางก็สิบ่มาอยู่บ่
แต่เสียง
เจ็ดหาข้างบน 18ข้างล่างนี่แหละ
คอยอยู่ไกลๆเนาะ
ตามเลย
เจ็ด
75ข้างบน18ข้างล่างบ่ค่ะ
ซอยกันเบิ่งเนาะครับเนาะ
ตอนจะเบิ่งตัวใจให้ไปให้เห็นเป็นเลขเจ็ดเนาะ
ค่ะ แต่หนูเห็นเลข7อ่ะ
ถ้าเห็นเลขเจ็ดก็ มานั่งลงที่แรกก็เห็นเลขเจ็ดเหมือนตัวนี้
เนาะอันตัวแดงๆน่ะเนาะ อันยังแดงใหญ่ๆนะแม่นบ่ ค่ะ
เลขห้าก็ชัดเนาะ
เพราะว่ามันเสียวสิเอามัน
แม่น เอายัง
ไปเป่งเอามีดมาขูด
บ่ขูดเพิ่นแล
อ๋อบก้ล้า
วขอเพิ่นก็
ขูด
โทษ
รบกวน
เพิ่นเนาะ
ครับเอาไม้สี่ผมเบิ่งเนี่ยครับผม
เพิ่นแล้ว เออ
ยายเอาไม้สีให้เบิ่งหนะคะนี่แหม่
นี่ไม้ของผมนี่
สีให้แน่ว่าจุดใด
สี่เนี่ยมันอยู่จุดใด
นี่เหล นี่เหลเด็กเจ็ดนี่
โอ้มันอยู่คนละหม้อง
เด็กห้าแล้วก็เลขแปด
ดีครับท่านผู้ชม
คนละหมองกับที่ตาเห็น
เออ
แต่ว่ากับเจ็ดคือกันสีไม้แน่คุณอาจะเอาฝ้าวไว้หลายบ่ทันบ่เห็น
อาจีจะเห็นตัวใด
ไปเห็นเลขสาม
อ่ะ
เนอะ
ที่สองลง
เอาสีไม้เลข7อยู่ไส
นี่เลขเจ็ดต้องอยู่นี่เลขเจ็ดขีดขีดขีดมานี่ก็เลขห้า
โอ้พี่น้อง
เลขห้าไปขีดมานี่เลขแปดแต่มันอยู่นี่เลขแปดไปขีดมันคือจริงสิ
ไปเห็นเจ็ดสามเนี่ยแหละ
758บ่ครับ
ฝั่งบนเป็นเลขแปดลงมาเป็นเลขสามฝั่งลุ่มเจ็ด
โอ้
ครับ
738
738
เนาะ
เออ แต่ก็เห็นเป็นเลขค่ะ แต่เห็นเป็นเลขอัน
738 กับ 758
จังสี่ก็เป็นเลขเจ็ดก็ได้กันพิจารณาค่ะ
บ่ก็เห็นนั่นน่ะ
ครับ
เป็นเลขเจ็ดเนาะ
แดงเลยนะ
อันสีขาวนั่นบ่ครับผม
อันสีขาวเราก็เห็นเป็นเลขเจ็ด
แดง
แม่นอยู่ครับสีขาวเป็นเลขเจ็ดอยู่
เนี่ยแต่อันโต
เราผมเห็น 37มั่งกลางเลย
โอ้มันเจ็ดสัตว์ได้สีขาวนั่นสีขาวนั่นเจ็ด
เออ เออ
เลขแปด
สัตว์ได้อ่ะ
เออเด็กตัวนี้แห้งชัดตัวนี้แห้งชัดเด็กเจ็ดตัวนี้แห้งชัดสีดำ
ฝั่งลุ่มมัน 738 แปดเด้น่ะ
โอ้แม่นความเจ้า
เนาะ
เออ
คุณยายขนาดมั้นอยู่ไกลเป็นยังเห็น
โอ นี่เห็นละ
แม่นบ่จะเห็น
ก็เห็น
แปด
บ่
แม่นอยู่ครับ
เนาะ
เออ
738
เออเจ็ดสาม
อยู่ไสไปซี่แน่บ่เห็นจ้ะ
อันนี้มองไอ้ตอมสิ
ขาวๆน่ะบ่
เออเดี๋ยวจะเลยเห็น
บ่แดงๆอ่ะมอง
แดงแดง
แดงจึงๆเลยคนนั้น
เพิ่นสิ
อ๋อ เอาเด้อพี่น้องเด้อ
738นะครับเนาะ
เบิ่งช่วยกัน
ฝากไว้เป็น738ครับ
เดี๋ยวไปส่อง
ตรงนี้เป็นเลขสามเลยนะสิโอเค ตรงนี้บอกเลขสาม สามกับแปดตัวเดียวกัน
35 คัก 37
7
3
5 8
อีกแปดจะงามแต่เนาะเสียนเนาะ
ครับ
8 5 7ก็ได้ไล่ถึงทั้งสี่ห้องต้องไล่ลงมา
เออ
8 5 7 8 7 5กลับไปกลับมาขายหน้ามาใส่เออเนี่ย
ขายหน้ามาใส่เลย
7 8 5ขายหน้ามาใส่
785ขายหน้ามาใส่ไว้สันป่าว่าครับส้ม
ก็เอาดีแต่อีพ่ออีแม่เอ้ย มาสิซื้อหน้าตื้มจะได้ขายสองรอบ
สาธุ
อันมักตัวนี้เอาสิซื้อ
ไอ้ ขาย
785ให้ขายหน้ามาใส่
เอาบัตรที่เข้าอัน
บ่ได้คือคอนเทนต์ยากเลย
785ขายหน้ามาซื้อ
บ่ได้คือคอนเทนต์ยากเลยตัวนี้พี่น้อง
บัตรที่เข้าก็จังไปซื้อหน้าตัวนอกเขา
ตัวแดงมึงกึ่งเนาะเสียนเนาะ
ครับผม
มาใส่ถึงเขาถูกเขาก็ไปซื้อหน้าเติมโอ้ป้าถูก
ครับแม่น
คุณอาคือเราถึงใจแท้พี่น้อง
เอ้ยเจ้าที่เจ้าทางผู้โกโก้เอ้ย มาขอโตขอด่าง
785กับ
ข้างบนเป็นเลขแปด
มาปู
783บ่ครับผม
เห็น738
738กับ785ครับผม
เออ
738คุณยายตีบอยู่ไกลมันเห็น738
สายตาดีครับ
ครับ แดงจึงครึ่งหุ่นวะ
แสดงว่า
มันก็แดงเนาะเสียนเนาะ
ครับ
ตัวแดงนี่สิเป็นทางแบบนี้
735 ขายนามาใส่
เลขแปดว่าบุญกลุ่ม
บันนี้เลขทูปมันได้ตัวไหนเลยคะคุณอาคะ
ยังนาลงไม่ถึงเลย เด็กถูกแล้วมาเบิ่งแล้วใส่แว่น
ครับ
พี่น้องคะที่แต่ละหน้าเดี๋ยวแอดให้เบิ่งให้ท่านผู้ชมซองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สำหรับเด็กต้นผู้ต้นโพนะครับเนาะ785และ738
เขาเอิดว่าจังใดคือหมองนี่
พุ่มต้นโพ
ภูมิกกโพ
พุ่มกกโพ
เลขสามนี่ยังขึ้นเบิ่งเกิ
ตั้งแต่
พุ่มกกโพ
งอยู่ ถูกเขาก็เลข
พัน
พ่อแม่
สามเด้
บ่ครับ
ปีกว่าครับท่านผู้ชมต้นนี้
สาธุมันเป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะ
โอ้จะเกิดมาบ้างเรื่องต้น
พ่อแม่นี่นะ
นั่นต้นโพอยู่หันนั่นน่ะสิเนาะต้นโพอันนี้ต้นให้
เนาะครับเนาะ ใหญ่แห้งอีหลีต้นนี้แหมครับท่านผู้ชม
สมัยแต่เป็นเด็กหน่อย
เสียงยังหอก
มาโรงเรียนก็เห็นเพิ่นเลย
เรื่องเห็นอยู่นี่อู้ใหญ่แห้ง แต่เจอจะคนโอบแบบนี้
ไป บ่กล้ามาเด้อผู้เดียว จะให้ข่อยมากกลางคืนข่อยก็บ่กล้ามา
เนี่ย
ข่อยเคยมาเนาะอยู่นี่แต่น้อยเนาะอา เนาะอา
ไปผ้าไปใช้กับไปเบิดแหละฉัน
ติ กะอัญญาแม่พามาเนาะเราก็อยู่ดี
สมัย
785ขายหน้ามาใส่ครับผม
มีแห้งเนาะ
อ้าวสามเด็กสามขึ้นก่อนเลยแล้วค่ะเดี๋ยว
กับ 738
โอ้ยแสดงว่าข้างบนสามอีกแล้วสู้เข้า
นั่นป่าผมไปเห็น
เลขสามขึ้นแล้ว
รูป
เลขทูปเป็น 3ครับ
เลข 3 แล้วครับ
คุณอา
มันจะบ่เห็นหรอกครับอยู่ไกลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เอามาตั้ง ยกมาสิยกมาตั้งสิบ่เป็นหยังกระถางถูกไหม เฮาอันนั้นเพิ่นแล้ว
มันจะบ่ล่มบ่
สูงมากเลย
บ่เป็นนะบ่ล่ม
เพราะยังเข้าจังคอยเข้าไปถ่ายก็ได้ บ่ไกลดอก
ให้เพิ่นตั้งใจเขียนอย่างนั้นล่ะ
ให้คนนั้น
แม่เนี่ยเป็นตั้งใจเขียนวาดออกมา
ตั้งใจให้ห้างเลยนะ
นี่ครับเป็นรูปเสียงไทายเนาะ
เฮาต้องเมืองให้มันดับดับได้ยันมันใหม่อันนี้คน ถูกครับ
โอ้จังเอาไปคืนเพิ่นก็ได้บ่เป็นหยัง
เจ้าลืมจุดเทียนให้เพิ่นเนาะ
โอ้จุดเทียน
พูนไปจุดข้างผ้าก็ได้
เดี๋ยวเราจังค่อยเขา
คือเฮา
ครับ
ยับไปเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ลืมจุดเทียนเขาอยากมันจุดบอก
มองพูนนั่นน่ะ
ตอนนี้นั่งอยู่ไกลครับเดี๋ยวให้เขียน
ฮะ จุดให้มันสว่างเนาะโอ้ เป็นเรื่อง
เอาใส่มุมมันกระถางถูกพอดีเดี๋ยวถ่ายรูป
ถูก เสียงค่ายใหม่เบิดก่อนแต่ว่าที่คุณป้าเพิ่นบอก 785ขายให้มาขายนามาใส่เลยเพิ่นว่า
นั่นน่ะโอ้โทษหลายๆเลยค่ะ ขอโทษด้วยค่ะเด้อลืมถือเทียนให้
กันได้แล้วจะค่อยเขาจะกลับไปซื้อเพิ่มเขาอีกเป็น10ไร่20ไร่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ขอโทษ จ้าขอโทษขอ
แม่น
กับ
ลาภเด้อ
อย่าบังอันนั้นเด้ออ่ะอย่าให้มันบังอันนั้นอยู่ซ้ายก็ขวา
738 785กับ 738เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ขนาดเลขถูกแล้วมีเจ็ดเนี่ยผมมีสามเนี่ย
เรียกยังแน่น่ะ
335นี่36นี่
แน่ มันตรงกันแค่ 35บัดนี้
สามารถตัวเดียวกันแต่นอบัดนี้
โอ้ยอย่าฝากเลยอย่าฝากเลย35หรือเปล่า
แปดเพราะว่ามาแล้วแปด
จ้าถูก
538
เนาะ
ฮะ
เลขหาแล้ว
เพราะว่าแปด
หามาแล้วติ
เห็นหัวก็เลขหาเนี่ย
โอ้
เสียง
สาธุเป็นตัวเดียวกันเนี่ย
เทียน เลขหาว่ะเลขหาในเทียน
ครับ
35
ญาติยังเราสั่งมันไฟ
ว่าจะว่า 358บ่
เออ385 3
ก็คือแต่กี่มัน
มาปนกันเห็น
งงเลย
คนหนึ่งเห็นเป็น738คนหนึ่ง785แต่ยัง
ค่ะ
เอาเลขหาอีหลี 35
หันเป็นสี่เป็น 358บ่
ได้ยินบ่
35 สิเป็นเองนี่เทียน
ยกมาผีมาตั้งผีให้เจอค่อยนี่
แปดนี่อยู่แล้ว
อาจารย์
โอ้ขออนุญาตมาตั้ง
ยกมาเพิ่
เอามาเอามา
ของเลยค่ะ
นบ่ว่าดอก
เอามาให้เพิ่นเบิ่ง
บ่เพิ่นบ่ว่านั่งล่ำมาล่ำอ้อมต้นโพนี่ล่ะ
8 5 5 3 5 8
ลูกยังไม่สนุก
ท่านผู้ชมคะอันนี้นะคะเป็นตัวเลข
อ๋อนี่เห็นอยู่
คืองามแต่พอได้แต่ที่จะตั้ง
เนี่ย
เอาไปนั่ง
เดี๋ยวไป
ยายตีบมันขอเนื้อไปหนึ่งครับ
โอ้ 35
เฮ้ยเร็วก็ได้ผมก็เฮ็ดอันนี้นะ
ป้าปานเขียนไว้
แม่นอยู่ 35เนาะ
แม่นบ่ เพราะว่า
35ครับ
358บ่
ครับ 35
ว่าคัน58กับโสดคือกันนั่นน่ะ อันนี้ตรงกับ
ให้มันตรงกับเลขต้นโพเนาะครับเนาะ
โอ้ของเจตังสว่างดีแท้
เอาก็สิบ่คือกันว่ากล้องรุ่นเดียวกัน
โอ้เพิ่นบ่คือกันได้พุ่นน่ะไล่คำทายอยู่พุ่นน่ะ
คือสิว่าบ่คือกัน
อันนี้มันไล่คำทายอยู่
เอาอีหลีบ่
ของแอดมินสุกตัวนี้
โอ้ยขอให้เห็นเด่นชัดเด้อปู่เอ้ย
คนละยี่ห้อมั้ง เดียวท่าน
ก็จังอีหยังล่ะ
ขอโชคขอลาภ
โอ้ยอีหยังมีมีเกลียวมี
คือไปกันตัวนี้
วีโว
มีโหบ่
วีโวหรือ Oppo
ฮะ วีโว่ วีโว่นั่นนี่
ขยายหลายกระแตก
ของแม่กับวีโว่ตัวนี้
ขยายหลายก็บ่ได้ แต่อยู่ซ้ำนี้35ครับท่านผู้ชมเนาะ
อันหา
ห่วย35ตัวที่หลังนี่เป็น7เป็น8นี่ห่วยแสดงเพิ่นให้คัก เลขอยู่ในนี่แหละครับท่านผู้ชม
บ่แม่น อัน3ก็เป็น8ก็ได้จังซี่นะ
มันได้สามตัวดิที่จางนั่งรำมาฟ้อนอ้อมเลย
เจ็ด สาม
คันเขา
ประมาณ
เพราะว่า
สามตัว
นั้นเป็นเลข
คอยกับที่ฟ้อน เจ้าฟ้อนบ่
กลางนั่นเป็นเลขสาม
ก่อนแต่แห่ก็ยังแห่แต่สภาพออกบ้านแกง
เนาะ ฟ้อนเนาะ
แต่ทัดลง
เดี๋ยว
เลข
มาเป็นเจ็ดเนาะ
ให้เจ้าไป
ตัวเลขสองชุดที่คุณป้าเพิ่นเห็นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเพิ่นจะอยู่ไกลอยู่ไกลคนหนึ่งอยู่ไกลคนหนึ่งอยู่ไกลเห็นเป็น785เพราะว่าขายหน้ามาตุ่มใจโหลดอีกคนหนึ่งเพิ่นเห็นเป็น738แต่ว่าตัวเลขอยู่ในนี่ก็เห็นล่ะครับผมเห็นเป็น3กับ5ถ้าเป็น8หรือเป็น7อีกตัวหนึ่งแสดงว่าเลขเพิ่นให้
โอ้ย
ตรงกัน
โอ้ยเป็นมัน เหมือนค่ะ เห็นบ่ล้านโพอยู่อัน
โอ้ยสามหามาสัตว์แท้
พอเรื่อง
พี่น้องสามหาซัดชัดค่ะท่านผู้ชม
ชัดเจนเนาะเจเนาะ
แม่นค่ะ
ชัดเจนให้เห็นเด่นชัดเด้อปู่
อันแต่พัดตะกอนเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าฟันมือแรงข่อยเด้อ
สถานที่หมองนี่เป็นสถานที่
แหม่ความฝันป่าคือบ่เบาให้ฟัง
เอาอันความฝันนั่นนี่
บ่กล้าเข้ามาคันบ่มาหลายคน
เอาความฝันคือบ่ เอาอันเพิ่น
เดี๋ยวจะฟังก่อนอันนี้ก่อน
โอ้เอาก่อน
ฟังดีค่ะเจมาเราให้หน่อยสิฟังถึงตัวเด็ก
พอดีเพิ่นจับนางแห้งกันนะฟันทั้งสองอะนะทั้งสองคนความจริงความฝันนะเอาใจกันเลย คนหนึ่งความจริงเพิ่นเคยหูจักประวัติมาเอาก็ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเขาไปฟังความฝันความเป็น มาของต้นโพหรือว่าต้น ไห้บ่ครับผมที่ว่า
ต้นโพด้วยค่ะ
ต้นผู้นี่นี่
ต้นให้มันหักไปแล้ว
อันนี้ต้นโพครับแต่ว่าต้นไห้ก็จะได้หูจักอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นมีประวัติมีเรื่อง
จากต้นโพ บ่ต้นให้ตั้งแต่เกิดมาแม่งมาเก็บกินเมียงกินหยังต้นอยู่วังนั่นน่ะจิ
เรา
แม่น
เนาะ
ครับผม
แต่เป็นนี่หอมันสิต้นใหญ่สองต้นต้นโพต้นให้อันนี้ต้นโพอันนั้นต้น
ดีเลยกูตัดแห้งลง
ง่ายต้นผู้
ให้มันหักไปแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมมาแน่ละครับท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชม
แย้มๆมาแน่สาธุเด้อ
เอาเดี๋ยวจังไหนนะคะกะ
เยี่ยมมาแล้วอีกหนึ่ง
รอรุ้นเลขธูปนะคะ อันนี้เป็นภูมิเจ้าที่ ภูมิกกโพนะคะ
ทุ่งโกโก้บ้านหนองไผ่นี่นะอยู่โรงเรียน
บ้านหนองไผ่
8แน่
โรงเรียนบ้านหนองไผ่นี่แหละ
เออบนที่นี่คือหัวแตกแต่ว่าเบิ่งคักๆที่มันเป็นกลมๆเรื่องที่หนึ่งคล้ายๆหัวเหล็กสี่แต่มาพอออกมาคือจังหัวเหล็กแปดนี่ไหมว้ายบ่แม่นแต่บ่ล่ะ
หวยเนี่ยมันบ่แน่บ่นอน เนาะ บ่แม่นหวยมันบ่แน่บ่นอนเด้มันออกตัวเก่าก็ได้เด้
สิเป็น 358 อีหลีบ่ สิเป็น358อีหลีเด้นี่ เห็นหัวเหล็กแปดมาแล้วบัดนี้ที่แรกพอเที่ยงเบิ่งคล้ายๆเหล็กสี่เนาะ
ตาม
มันใหม่กระถางหรือเปล่า
มันสิใส่อันนี้เป็น
เที่ยงใหม่กระถาง
กล่องที่บ่เห็นถูกมาเบิ่งกระดูหัน
มันสิใหม่กระทาง
กระเทืองใหม่กระถาง
มันสิแม่นกระถางก็ได้
โอ้มันสิใหม่อันนี้ต้องขอโทษด้วยค่ะเด้
ดับเลยเทียนดับดับ
อ บ่ใหม่เด้อ
บ่ใหม่ดอก
บ่ดับดอกคนบ่ให้ใหม่ดอก
บอก
งาม
คนรู้แน่อยู่
โอ้สี่
คุณทำ
งามเนาะ
ถ้าเบิ่งกล่องเจ้ามันบ่เห็นถูกเลยนี่
สี่เด้ยังได้เห็นอยู่แต่มัน
เห็น
สามคืองาม
สว่าง มันสว่าง
งามเนาะชัดเนาะให้ติเนาะ
จะเห็นไหม
เอาให้จักมาอยู่ครับ
ตัวนั้นวงกลม
อ่ะไป
354
งามเนาะ
เป็นสี่สิ
หาซีเจ้าแหม
โอ้ยมันสิออกงวดตามที่หลัง
งวดเมื่อกี้เจ้าหายหาซีมันออกหก
ก็เป็นสี่เนี่ย
64 กับ63ข้างล่างบักหลายหนึ่งออก54 เอ็นได้54มันสิออกตามหลังสิส่วนคือกันได้
เจ๊เราก็ เขียน
เดี๋ยวเราจะเขียน
ไปหาอยู่ล้านโพ ล้านสมหรือล้านโพล้านสม
ลาดตก
ถ้าให้เห็นตัวนี้ มันออกงวดที่แล้วมันออกมาสิ
ดับ
สี่ป่ะครับเนี่ย
ดับก็ทัน
เพราะมันเป็นสี่เนี่ย
เออ
มึงนึกมึงอย่าฝ้าว
สี่หรือหนึ่ง
สี่
อย่าฝ้าวให้น้องแต่กันออกไป
อุ้ยงามเนาะได้อันนั้นก็งาม
เปิดไฟกล่องเนี่ยมันจะเขียนแจกใส่กัน
เป็นสี่ก็หาสี่แล้วก็ติดตามอยู่เด้อ หาสี่ตัวเก้าก็ติดตามอยู่ดอก
เนาะ
สามสวนมาออกงวดที่แล้วเห็นบ่ที่ไปขอเอาอยู่อันหลังบ้านภาษีจ่าย357มันออกงวดต่อมาเห็นบ่งวดแรกออก
เพราะว่าจะเห็นแต่งวดที่แล้วเนาะ ออกสามตัวเลยเนาะ
โอ้ออกสามตัวตรงเลย
เออแม่นความ
สิมากับอันสามนะเอ
ต้นลิ้นฟ้าต้นลิ้นฟ้าที่เราเคยไปขอ
อนั่นแหละมือนั่นนะ
เข้าไปขออีกได้อยู่บ่
บ่มี
มันตายแล้วบ่
อยู่หลังบ้านภาษี
เป็น4เหรอครับท่านผู้ชม
354นะครับเนาะ
สวยเนาะโอ้ยเรียกเบี้ยงอีกแล้ว789มา354ก็123
อันนี้เป็น 354
แหละ
เบี้ยงเด้อพี่น้อง
ดีใจเด็กขายหน้ามันบ่ไหน
บ่มีหน้าขายดอก
ขายหน้ามาซื้อ
ขายแล้วก็ซื้อตื้น
ขายหน้ามาซื้ออะตอมมา
เส้นแต่เกินถูกก็เกินจัง
งามเนาะ
เอาคือมาเลี้ยงสินะ
สวยอยู่ครับ
เลี้ยง
354
354งวดที่แล้ว789ก็ซื้อ 689บ่
ครับ
เอาบ่
คิดว่ามันสิเลี้ยง
จะซื้อ689สิ
689 089
354ครับชัดเจนแห้ง
สำหรับเลขธูป
ชัดเจนชัดแจ๋วเลยเห็นหอดหางเลข4เนาะ
น่าเจ๋วคักเนาะ
ครับผม
หวยเลี้ยงเนาะ
354พุ่มโกโก้เนาะครับผมเนาะ
354
ภูมิกก
จ้า
จะมีอยู่ 3 ชุดครับผม
โคบ้านหนองไผ่นะคะท่านผู้ชม
ถูกเสียงไทยเป็น 354
มองนี่เพิ่นว่าเหียนคักเด้อพี่น้อง
ตอนนั้นน่ะเจียงอันปากกาเจ้าตัวเขียน
นะคะ
แต่บอกความเป็นจริงกะน่าจะมี
มันสิเขียนใส่กระดาษให้อยู่อย่าไปเขียนใส่ให้
ภูมิเจ้าที่เพิ่นอยู่ คือว่าล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ
เจ้าที่เจ้าทางให้นะปูปากรักษาอยู่ใน
เออเขียนใส่ใบโพธิ์
อ๋อ
เพราะว่าอยู่นี่
โรงเรียนให้นะหมู่บ้านให้นะจะเริ่มรุ่งเรือง
สีแดงก็เห็นได้ยากต้องเอาสีดำนะ
ตามพอเที่ยงเบิ่งนี่โอ้ย
ลองไป สวยเนาะ
100 ปียังหน่อยอยู่ครับผมพอเที่ยงว่า100 ปีก็สิหน่อยโพดครับผมหลายกว่านั้นอีก
คนอยู่เป็นลมโพลมไส้ของ
เพื่อสิถาม
โรงเรียนอยู่นี่เด้อ
ชั่วอายุคนมาจากครับผมเนาะ
นะคะท่านผู้ชมนี่เป็นตัวเลขของภูมิโกโก้นะคะบ้านหนองไผ่ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะพี่น้องเนาะก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วยค่ะ
เลขสูงมาก 354นะ
เพราะว่า
354ชัดเจน
เอา
หมองนี่ก็มีประวัติหลายอย่างนะคะเดี๋ยวจังไดสิไปถามคุณอาเบิ่งว่าเพิ่นเจอ เหตุการณ์หยังแน่นะคะเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นเหตุการณ์